สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีการสู้ลมหนาวไปกับบอนสีเพชรพันล้านกันค่ะ บอนสีเพชรพันล้านนั้นก็จะขึ้นได้ชื่อได้ว่าต้นเขาจะโทรมง่ายมากในช่วงฤดูหนาวค่ะ เราจะทำอย่างไรให้ต้นเขาสวยตลอดฤดูหนาวค่ะ ช่วงนี้ลมหนาวก็เริ่มเข้าทำให้ลมพัดแรงทำให้บอนสีเขามีต้นที่โยกไปโยกมาเขาต้นเขาก็จะโทรมแบบนี้เลยค่ะ ใบแก่เขาก็จะเหลืองและโทรมค่ะ เราก็จะทำการตัดใบแก่เขาทิ้งไปก่อนเลยค่ะ เพราะใบแก่เขาก็จะมาแย่งอาหารใบที่แตกขึ้นมาใหม่ค่ะ ทำให้ใบใหม่ก็จะมีอาหารไม่เพียงพอค่ะ เราจะตัดใบที่แก่เหลืองและโทรมทิ้งไปค่ะวันนี้เราก็จะมาทำการบำรุงต้นบอนสีเพชรพันล้านให้เขางามสวยตลอดช่วงฤดูหนาวนี้เลยค่ะ ยิ่งลมหนาวมาแรงๆนี้เราก็จะต้องบำรุงเขาเป็นการใหญ่เลยค่ะ เพื่อให้ต้นเขาสวยสดอยู่ตลอดค่ะ ปุ๋ยที่เราจะบำรุงนี้จะเป็นปุ๋ยธรรมชาติเลยค่ะ จะเป็นปุ๋ยแห้งค่ะ เราจะมีปุ๋ยคอก มีผงชูรส มีถ่านทุบพอหยาบและเปลือกไข่ค่ะ สัดส่วนเราก็ไม่มีตายตัวเลยค่ะ เราจะใช้วิธีกะเอา ทุกอย่างก็จะไม่เยอะจนเกินไปค่ะ เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะทุกส่วนนี้ก็จะมีประโยชน์ต่อต่อต้นบอนสีเป็นอย่างมากก็จะช่วยให้ต้นเขาแข็งแรงและมีสีที่สวยค่ะ เราจะเติมปุ๋ยลงไปประมาณหนึ่งช้อนค่ะ เราจะใส่บริเวณที่โคนต้นเขาค่ะ ปุ๋ยนี้สามารถใส่บอนสีได้ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนการรดน้ำค่ะ ในช่วงฤดูหนาวบอนสีทุกสายพันธุ์เลยก็จะชอบต้องการที่รดน้ำมากกว่าปกติเลยค่ะ เราจะรดเขาให้ชุ่มเลยค่ะ เพราะอากาศหนาวลมก็จะแรง น้ำเขาก็จะแห้งเร็วเป็นอย่างมากค่ะ และเราจะไปวางไว้ในที่หลบลมที่แรงๆค่ะ ถ้าตรงไหนลมแรงเราก็จะพยายามหลบเขาไปวางไว้ในที่มีกำบังค่ะ เขาก็จะโดนลมนั้นน้อยทำให้ใบนั้นสวย เวลาที่เขาได้กินปุ๋ย กินปุ๋ยที่เราให้ไปต้นเขาก็จะงามตลอดช่วงฤดูหนาวเลยค่ะ